ครัวคุณก้อยมาแล้วค่ะ วันนี้เอาขนมถังแตกมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่อยากกินขนมถังแตก วันนี้ไม่ต้องรอกลับไทย หรือว่าไม่ต้องรองานวัดนะคะ เพราะว่าวิธีการทำและส่วนผสมง่ายมากๆ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า เจ็ดสิบ กรัมนะคะ แป้งสาลีอีก สามสิบห้า กรัม น้ำตาลอีก ยี่สิบห้า กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะคะ ยีสต์ครึ่งช้อนชาค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เอามาตีคล้ายๆกับไข่เจียวอะค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย น้ำเปล่าอีกหนึ่งร้อยสิบกรัมนะคะ จากนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเนียนจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ไม่ยากอะไรค่ะ แรปอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ สามชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาทอดกันค่ะ ระหว่างที่เรารอขนมถังแตกทำปฏิกิริยากับยีสต์นะคะ เรามาจัดการกับมะพร้าวกันก่อนเลย อยู่ต่างประเทศมะพร้าวสดหายากนะคะ วันนี้มี เทคนิคดีๆสำหรับการทำขนมมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นมะพร้าวแห้งค่ะ ก็สักสามทัพพีแล้วกันค่ะ เวลาต้มแล้วมันก็จะพองขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่น้ำพอ ท่วมมะพร้าวนะคะ แล้วก็จัดการต้มเลยค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้จนเดือดสักพักนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นมะพร้าวของเราก็จะนิ่ม ค่อนข้างนิ่ม แต่ก็จะไม่นิ่มทีเดียวแหละ แต่ก็นิ่มอะนะคะ พอใช้แก้ขัดกับมะพร้าวสดได้ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันตอนสุกแล้วค่ะ นอกจากมะพร้าวแล้วนะคะ ก้อยก็จะมีถั่ว ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกค่ะ ที่นึ่งไว้นะคะ แบบนี้สะดวกดีค่ะ เวลาหิวของหวานเต้าส่วนขนมถั่วแปบ หรือว่าขนมถังแตกอย่างวันนี้นะคะ ก็เอามาทำกินได้เลยง่ายๆค่ะ สามชั่วโมงผ่านไปเรามาดูหน้าตาของ แป้งขนมถังแตกกันนะคะ ขึ้นฟองอย่างนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราคนส่วนผสมอีกรอบนะคะ ให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ถังแตกของเราพร้อมที่จะทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เริ่มต้นเลยก็ใส่เนยลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากเนยเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นี่แหละค่ะ เช็ดเลยนะคะ ใส่แป้งถังแตกลงไปเลยหนึ่งทัพพีค่ะ อ่า เขาเรียกว่ากระ กระบวยนะคะ ไม่ใช่ทัพพี เสร็จแล้วนะคะ ก็วนๆสร้างขอบให้ขนมนะคะ เวลาใส่ไส้จะได้ไม่ไหลค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ทอดไฟอ่อนๆ เดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันค่ะ ถึงเวลาเปิดฝาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ลักษณะของขนมถังแตกที่สุกแล้วนะคะ จะขึ้นฟองๆแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าจะแห้งๆนะคะ เราไปใส่ไส้กันเลยค่ะ มะพร้าวต้มเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็ทิ้งไว้จนเย็น อันนี้ใส่ที่สบายใจเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนี่แหละค่ะ แล้วก็โรยน้ำตาลสักนิดหนึ่ง ชอบมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ตามด้วยงาคั่วค่ะ จากนั้นก็พับเลยนะคะ โอ้ เลิศสีสวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมถังแตก หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวทอดจนหมดแล้วเราไปจัดจานกันค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกินไส้อะไรก็ create เมนูได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ทำกินก็อร่อย ทำขายก็ง่ายๆนะคะ รับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการกินขนมถังแตกนะคะ